เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็ <coughs> เดี๋ยวนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนบัค Crisis Action เหมือนเดิมนะครับผมก็ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไปสองวันนะครับนะ เพราะช่วงนี้ก็ <laughs> เกียดนิดหน่อยนะครับ ก็นำมาเราก็จะมาสอนเลยนะด่านที่เราจะสอนคือด่านนี้นะครับ เดี๋ยวจะสร้างไว้ให้ดูก่อน ด่านนี้นะด่านเดสอะไรเนี่ยไม่ใช่เดสนี่นี่อะไรวะนี่ด่านนี้นะครับผม ที่ผมจะสอนบั๊กนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย คือเราจะมาแบบมาอยู่ในห้องไก่นะมาบั๊กนะครับผม โอเคนะ พอเราเกิดแล้วเนี่ยให้เราแบบเออลองหนพอดีเลยนะครับให้เราไปที่จุด B นะ จุดบั๊กจะอยู่ที่จุด B นะครับมาเป็นบั๊กใหม่ด้วยนะครับผม บั๊กใหม่นะครับอืม เดี๋ยว นะครับนี่คือบั๊กใหม่นะครับผม ก็มาเดี๋ยวผมจะบั๊กดูให้เราขึ้นมาตรงนี้นะ ให้เรานั่ง แล้วก็เดินติดชิดๆแล้วมันลอยขึ้นไปแบบนี้นะ เนี่ยแล้วมันก็จะหลุดลงไปเองนะครับเห็นไหม เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผม นี่ครับก็บั๊กนี้ก็ระวังหลุดกันหน่อยนะครับผมอยู่นานๆนะครับ ก็นะไปเดี๋ยวผมจะเอาไปก่อนนะหลุดเห็นไหม นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ นะครับก็เดี๋ยวพอผมเอ่อตัดคลิปบั๊กอันนี้แล้วลงเสร็จผมก็จะ stream นะครับก็ไม่ได้ stream มานานแล้วด้วยนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราจะมาสอนบั๊กกันต่อเลย ไม่ไม่ผมจะทำ เอ่อจะทำให้ดูเป็นขวัญตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอก่อน โอเคทำไปหลุดเลย ก็ซึ่งได้ผมผมได้สร้างรหัสตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเอาไว้สอนบั๊กนั่นแหละแต่คือ เอาอันนี้มาสอนเป็นบั๊กสุดท้ายก็แล้วกันนะครับนะ ก็อย่าเสียใจไปก็ผมกลัวมันโดนโดน ฟันแม็ก มาเดี๋ยวร้อยมันเดินเข้ามา โอเคตายไปหนึ่งนะครับ เนี่ย นั่งนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นว่ะ เอาเฮ้ย แม่งเห็นด้วยครับโอเคเดี๋ยวจะเดินไปรีบๆทำนะครับ นี่คือบล็อกสุดท้ายนะครับที่รหัสนี้จะได้มาทำบั๊ก บั๊กสุดท้ายนะครับ บั๊กสุดท้ายสำหรับรหัสนี้นะครับแล้วค่อยทำบั๊กใน รหัสที่ผมได้สมัครตั้งเอาไว้เพื่อที่จะทำบั๊กโดยเฉพาะนะครับ โอเคอันเราเดินมานั่งนี้นั่งแล้วก็เดินไปเอาเราเลยทำไม นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องอยู่ตำรวจนะเพราะมันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ นี่ต้องดูเวลาโอ้สามนาทีแล้วนะครับผม อ่ะโอเคเรามานั่งแบบนี้เราก็เดินให้ติดกำแพงปุ๊บแล้วก็ลอยขึ้นไป แล้วมันก็จะหล่นลงมาแล้วเราก็จะเข้าไปแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็นะครับก็ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับและกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับบายครับผมเย้